สวัสดีครับ วันนี้ OpenRice TV จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับคุณสัมพันธ์โตสว่าง หรือพี่แซมครับ พี่แซมซึ่งอยู่ในวงการสายการบินและท่องเที่ยวมากว่า 15 ปี ปัจจุบันเป็น Country Manager cheaptickets.co.th ถ้าเพื่อนๆชาว OpenRicer อยากไปล่องใต้เที่ยวภูเก็ตหรือแอวเหนือเที่ยวเชียงใหม่ พี่แซมมีร้านอาหารเด็ดๆร้านไหนแนะนำบ้างครับ
ที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีร้านอาหารดังๆเยอะมากซึ่งคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงรู้จักอยู่แล้วสำหรับร้านที่เป็นอาหารเหนือนะครับส่วนตัวเนี่ยเวลาไปผมก็ชอบไปถนนเจริญราษฎร์เพราะว่าแถวนั้นมันมีร้านอาหารเยอะแล้วก็มีร้านกาแฟร้านของหวานเยอะนะฮะร้านอาหารก็อย่างเช่น Goodwill The Gallery นะครับถ้าเป็นดื่มชาตอนบ่ายก็จะมีเวียงจุมออนที่เดี๋ยวนี้ก็มาเปิดที่กรุงเทพเหมือนกันและอีกร้านหนึ่งที่ชอบมากเป็นพิเศษก็คือ The Meeting Room นะฮะเพราะว่า มันจะเป็นร้านที่ดูมี ศิลปะนะฮะอย่างเขาจะมีแผงหนังสือที่มีหนังสือพวกศิลปะภาพยนตร์ดนตรีนะฮะซึ่งนอกจากจะดื่มกาแฟทานของหวานแล้วก็ยังอ่านหนังสือไปเพลินๆด้วยและนอกจากนี้เขาก็ยังมีส่วนที่ให้ศิลปินมาเอางานมาแสดงนะฮะมันก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยมันพิเศษกว่าร้านอื่นๆส่วนที่อยากจะไปสำหรับทริปหน้านะฮะที่คิดไว้ครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหัวนมอันนี้แค่ชื่อก็อยากไปแล้วนะฮะแล้วก็จะมี W by หวานละมุนนะครับซึ่งอันนี้รู้จักเพราะว่ารู้จักร้าน Let Them Eat Cake ที่อยู่กรุงเทพที่เพิ่งเปิดก็เลยโอเคอันนี้เจ้าของเดียวกันคราวหน้าก็เลยอยากจะไปชิมที่นู่นนะฮะแล้วก็มีคนแนะนำว่าผัดไทยที่โรงแรมราชมรรคาอร่อยมากคราวหน้าก็อยากจะไปลองดูนะครับ ปกติผมไปภูเก็ตเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ชอบไปอยู่ที่ทะเลแต่ว่าผมเนี่ยจะไปเน้นทานอาหารเป็นหลักเพราะฉะนั้นผมก็ชอบที่จะพักอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไปก็จะมีโปรแกรมทาน เตรียมไว้เลยทั้งเช้ากลางวันเย็นนะครับอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยก็ต้องไปทานขนมจีนป้าใหม่นะฮะที่นู่นเนี่ยที่อร่อยก็คือแกงปูกับแกงไตปลานะครับปกติเนี่ยมื้อเช้าเราคงไม่ค่อยจะทานอาหารเผ็ดกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าไปร้านนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยอมนะครับแกงไตปลาก็เผ็ดมากแต่ก็อร่อยมากนะฮะ พอถึงช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะมีร้านที่ชอบไปทานก็คือปากน้ำซีฟู้ดนะครับถ้าเกิดว่ามาจากสนามบินเนี่ยมันจะถึงก่อนเข้าตัวเมืองทางซ้ายมือนะฮะอันนี้ก็คือว่าอาหารทะเลสดอร่อยแล้วก็ไม่แพงนะครับ ที่แนะนำก็คือแกงปูใบชะพูนะฮะอร่อยมากปูนี่มาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะฮะรสชาติดีมากราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มื้อเที่ยงถ้าอีกร้านหนึ่งก็คืออย่าง NC อันนี้อยู่ในเมืองอยู่ตรงใกล้ๆสถานีขนส่งนะครับอันนี้ก็เป็นร้านบ้านๆแต่ว่าเดินเข้าไปข้างในจะเห็นมีรูปดาราเซเลบต่างๆติดเต็มกำแพงเลยนะฮะแสดงว่าร้านนี้จริงๆก็ดังมากแล้วก็แกงไตปลาของที่นี่เนี่ย คนพื้นที่เขาบอกเองนะครับว่าที่นี่ทำสะอาดมากไม่ต้องกลัวนะครับพอตกบ่าย เริ่มอยากทานกาแฟแล้วก็มีร้านโกปีนะฮะ KOPI ก็ร้านนี้จะเป็นแบบโบราณโบราณนะฮะเราก็ไปทานกาแฟแบบโบราณแบบทางใต้นะฮะแล้วก็จะมีขนมปังสังขยาอันนี้ก็อร่อยมากแต่อาจจะหนักนิดนึงนะครับพอตกเย็นเนี่ยอาจจะอยากได้บรรยากาศที่หรูขึ้นมานิดนึงก็จะมี2ร้านนี้แนะนำนะฮะก็คือว่าระยะอันนี้ก็ถือว่าดังคิดว่าใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะฮะรสชาติอาจจะประนีประนอมนิดนึงนะครับแต่ว่าได้รวมๆนะฮะคือความอร่อยแล้วก็ในแง่ของบรรยากาศนะฮะหมูฮ้องที่นี่ก็อร่อยมากหรือว่าอีกร้านหนึ่งที่หรูขึ้นไปอีกก็คือ Blue Elephant อันนี้ก็คือคงทราบอยู่แล้วว่าเป็นแบบออกแนว ทำเพื่อต่างชาติด้วยนะฮะแต่ว่าบรรยากาศก็ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปภูเก็ตเนี่ยอยู่ในเมืองเนี่ยครบทุกมื้อนะครับอยู่หลายวันก็ทานยังไงก็ทานไม่หมดร้านอร่อยเยอะมาก
ขอบคุณครับพี่แซมสำหรับร้านอาหารเด็ด ๆ ที่แนะนำ ถ้าเพื่อนๆ OpenRicer คนไหน อยากไปเที่ยวไปชิมอาหารอร่อย แบบที่พี่แซมแนะนำก็ให้เข้ามาเขียนรีวิวร้านอาหารได้ที่ openrice.com เพื่อลุ้นตั๋วฟรีจาก cheaptickets.co.th ได้เลยครับ